ตกลงมาก็สิบ่เอาปานใดดอก อันนี้เอา คือสิตกก็บ่ตกนะคะ ตกในเมือง ตกในเมืองค่ะ เมืองขอนแก่น ตกแฮงคัก ตกแฮงเลยล่ะ ท่วมกันเลยล่ะ ได้ยินแต่ข่าว แม่แจ๋วบ่ได้เข้าไป ก็ประมาณ 20 กิโลค่ะ ห่างจากบ้านแม่แจ๋วไปในเมืองขอนแก่นเนาะ จ้ะ อยากให้ตกอยู่ ตกก็สิได้อากาศเย็นๆ พัดลมมื้อละสองโต สองโตเด้ค่ะ มื้อใดก็สองโต สองโตเด้ พัดลมแม่แจ๋ว บอกค่ะ คันซั้นไปเย็นบ่พอ หามื้อละสามโตพู้นแหล้ว ถ้าลาวออกมาเปิดให้ ลาวย้านฮ้อนเนาะค่ะ ฮ้อนแฮงอีหลี เว้าเรื่องฮ้อนเนี่ย ฮ้อนเอา เหงื่อก็ออก เห็นคลิปเพิ่นไม่เลื่อนผ่าน แม่แจ๋วก็ปฏิบัติตามเพิ่น เบิ่งเพิ่นอยู่ แล้วก็คลิปทุกคลิปก็เบิ่งเพิ่นเรียนรู้ อันนี้คือครีเอเตอร์จ้ะ แล้วก็หาคอนเทนต์ต่างๆ ดอกไม้ คันออกข้างนอกเพิ่นเห็นหลายอยู่ ดอกไม้บ้านหมู่แหน่ บักเขียบบ้านหมู่แหน่ บักขนุนบ้านหมู่แหน่หมดล่ะเนาะค่ะ เอาออกมาโพสต์ เฮาเป็นครีเอเตอร์ มีหน้าที่ไปถ่าย ขออนุญาตเพิ่นถ่าย ถ่ายแล้วเฮาก็มาโพสต์เนาะค่ะ ลางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก มีแต่หาโพสต์ <laughs> คันบ่โพสต์มันผู้ติดตามปั๊บเด้ค่ะ หาย การดูก็หาย ยอดวิวก็หลุด เป็นจั่งซั้น ผ่านมื้อบ่ได้เลยค่ะ เคิ่งมื้อยังยากอยู่ คันบ่โง่มาใส่เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นมีเวลาเฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ ดีว่าแม่แจ๋วเฮ็ดหลายช่องจ้ะ ช่องต่อต่อก็เฮ็ด ช่องสีแดงก็เฮ็ด ช่องสีฟ้าก็เฮ็ด เดี๋ยวนี้ช่องเหลืองบ่ค่อยไปปานใด บ่มีเวลา ค่ำพอดีไหมคะ มื้อหนึ่งมีหน่อยชั่วโมงเนาะ <laughs> จ้ะ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ผู้ลางคนฟัง เบิ่งคลิปแม่แจ๋วก็มาถาม ถามโตแหน่จ้ะ ถามส่วนตัวแหน่ แม่แจ๋วก็เว้าสู่ฟัง เอ้า อยากให้เว้าเรื่องหยังก็เว้าสู่ฟังตั๊วค่ะ อันใดที่มีความรู้ก็เว้าไป บ่มีความรู้ก็ศึกษานำผู้มีความรู้ อย่าท้ออย่าถอยเด้อค่ะเด้อ ได้ข่าวว่าปิดโหมดมืออาชีพหลายคนอยู่ ปิดบ่ปิดเพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้อค่ะ แต่ว่าเปิดไว้ก็ดีเด้ หาลางเทื่อมีโอกาส มีเงินมีทอง มีอันใดเพิ่นแจกเพิ่นหยังเข้ามา ก็เป็นเรื่องดีเด้อค่ะ พี่น้อง บ่ต้องปิดดอก เปิดไว้หั่นล่ะ ฮอดเฮาแบบยามอยากเฮ็ดเฮาจั่งเฮ็ด บ่ต้องไปแข่งผู้ใดจ้า คันคิดว่า โอ้ย จะแม่นนานรวยเนาะ จะแม่นบ่ได้แข่งผู้นั้น แข่งผู้นี้ ผู้นั้นจะแม่นรวยแล้ว ผู้นี้จะแม่นรวยเร็ว เฮาบ่ต้องไปว่าจั่งซั้น เอาเจ้าของเนี่ยค่ะ กินข้าวแซ่บบ่ อิ่มไป มีแนวกินบ่ บ่มีก็หามากินค่ะ กินข้าวแล้วยังเบิ่งสุขภาพ กินข้าวได้ก็จั่งถ่ายได้พร้อมเด้ค่ะ ข้าวได้ก็ระบายดีไปจั่งซี้ สุขภาพสำคัญสำคัญตั๊ว บัดนี้ใจเฮางามไป บ่งามก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ เฮ็ดให้มันงาม คิดบวก เฮ็ดให้ชุ่มชื่นเบิกบาน คันร้อนหลายก็อาบน้ำ ซั้นตั๊ว จ้ะ บ่อยากหัวหลายก็ฟังตลก คิดเรื่องตลกไป มีหนึ่งก็หัวเต๋อหัวเติ้นแหน่นะคะ คันปล่อยอารมณ์บูดอารมณ์เน่า มันส่อเห็นการดำรงชีพตั๊วพี่น้อง